ช่องนาคาเล่าเรื่อง ยินดีนำเสนอคาถากันปอบสายโบราณ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ
เล่าขานกันมาหลายร้อยปี เรื่องของผีปอบ ผีร้ายที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว แต่โบราณอาจารย์ได้ถ่ายทอดคาถาศักดิ์สิทธิ์ไว้ เพื่อป้องกันและขับไล่ผีปอบให้ออกไปจากเรือน คาถานี้เป็นสายโบราณของแท้ ใช้ได้จริงเห็นผลจริง ใครที่อยากรู้ว่าคาถานี้มีวิธีใช้ และพลังขลังอย่างไร ห้ามพลาดเด็ดขาด
จุดประสงค์ของคาถานี้คาถากันผีปอบสายโบราณ มีไว้เพื่อป้องกันตนเองและครอบครัวจากอำนาจของผีปอบ ซึ่งชาวอีสานและชาวล้านนา เชื่อว่าเป็นผีร้ายที่เข้าสิงร่างคนเพื่อกินเครื่องใน เลือด หรือทำให้ผู้ถูกสิงป่วยตายไปทีละน้อยๆ โดยเฉพาะตามหมู่บ้านสมัยก่อนคาถานี้จึงเป็นยันป้องกันและสลัดสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน
บทคาถากันผีปอบสายโบราณ บทที่ใช้จริงจากสายครูบาอาจารย์เก่า ก่อนท่องคาถา ให้จุดเทียนหนึ่งคู่ หรือธูปสามดอก ตั้งจิตให้นิ่ง กำหนดลมหายใจสามครั้ง แล้วภาวนาดังนี้
นะโมพุทธายะ นะมะพะทะอักขโตอะระหังพุทโธ ปิยังมะมะสัพพภูตาสมาหิ ตรีนิยังนะมามิหัง มะอะอุอิติพุทโธ นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ กันปอบกันผีร้ายมิให้กล้ำกลายเข้ามาใกล้
วิธีใช้ สวดสามจบ เวลาพบเจอสิ่งผิดปกติ หรือสงสัยว่ามีผีปอบใกล้ตัว สามารถสวดก่อนนอนทุกคืนเพื่อกันภัย หากสงสัยว่ามีปอบเข้าสิงในบ้าน ให้นำใบหนาด หรือใบส้มป่อย มาวางที่หัวนอนพร้อมท่องคาถา จะช่วยขับไล่ได้แรงขึ้น
วิธีการป้องกันเพิ่มเติม หนึ่ง แขวนมีดอีโต้หรือมีดพร้าไว้ใต้ถุนบ้าน เชื่อว่าผีปอบ กลัวของมีคม สอง ต้มใบหนาดหรือใบส้มป่อย แล้วพรมน้ำรอบบ้าน พร้อมสวดคาถากำกับ สาม เขียนยันนะโมพุทธายะ ใส่กระดาษพกติดตัว จะช่วยกันผีได้
เรื่องเล่าประสบการณ์จริงของคนสมัยก่อน ชาวบ้านอีสานเล่าว่ามีหญิงชราคนหนึ่งป่วยเรื้อรัง กินยาไม่หาย หมอพื้นบ้านจึงสงสัยว่าถูกผีปอบเล่นงาน คืนนั้นจึงไปเฝ้า
พอถึงดึกเห็นลมแรงวูบหนึ่ง มีเงาดำเหมือนลอยออกจากร่างหญิงชรา หมอจึงรีบสวดคาถากันผีปอบ พร้อมใช้มีดพร้าปักลงกลางดิน แล้วโรยน้ำใบหนาดรอบตัว หญิงชราสะดุ้งตื่นขึ้นมา หายใจแรงๆ แล้วอาการก็ค่อยๆดีขึ้น
ตั้งแต่นั้น บ้านนั้นจึงใช้คาถาบทนี้ภาวนากันทั้งหมู่บ้าน เชื่อกันว่าช่วยกันปอบไม่ให้มากล้ำกลายอีกเลย
นี่คือคาถากันผีปอบสายโบราณที่ครูบาอาจารย์สืบต่อกันมา ใครมีไว้ภาวนา ก็เหมือนมีเกราะป้องกันภัยรอบตัว หากชอบเรื่องราวสายโบราณ และอยากฟังความลี้ลับขลังๆแบบนี้อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เล่าขานกันมาแต่โบราณ
หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจ อยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้คุณให้คนละกี่ของขวัญดีครับ